เอามาตั้งพี้ เอามาตั้งพี้ก่อน บักหรั่ง ใส่ว่าปะกันกับแม่กู
สบายดีพี่น้อง
บ่
โอ้ จักแล้ว
เออ ไม้กวาดนี่ลงไว้ในเฮือนนี่เนาะ ลงมาสองหั่น อ้วน โอ้ย บักสกปรกมึง โอ้ย จะแม่นมึงสกปรกเด้ บ่หรั่ง มันเกิดหยังขึ้นเมื่อคืนนี้
ฮะ
เมื่อคืนมันเกิดหยังขึ้น
บ่ได้เกิดหยัง
ฮะ
บ่ได้เกิดหยัง
มึงเป็นหยัง
ย่างเข้าเมือนอนบ้านนี่
มึงย่างไปทางใดนะ
ย่างลัด
เออ ลัดเข้าไปนี่
เข้าไปนี่ สัตว์กูเลย
มีทางออกติ
มี
ออกแน่ น้ำมักจับนะ
แม่น
เฮือนเลย นอน
นอน
เอ้ย กินนมกันหน้าหนูนะ
จะแม่นสาดเนาะสู เมียจะมาถามมาคอง บ่เห็นผัว
คือสิแซ่บเนาะ
นั่งดีๆ อ้วน ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย กูถ่ายคลิปอยู่ มึงเห็นอยู่
เฮ้ย เอาไปกิน
มึงอยู่ดีๆ มึงออกมาแนวใดนี่
ย่าง
ย่างมา
เออ ก็ต้องจั่งซั่นแหละ
ย่างมาแต่อะไร
ย่างมาทางเก่า
เห็นได้โห
รสอีหยังสู เออ โนริสาหร่าย โอ้ มันสิแซ่บอยู่ดอก
เออ
ผิดกันกับเมีย งอนกันกับเมีย ยังดีเนาะหรั่ง มึงยังโง่มา มึงบ่เก่งคือบักอ้วนเนาะ บักอ้วนนี่ไปแล้วไปเลย มันเก่งนะบักอ้วน ไปแล้วไปเลยนะบักอ้วนนะ มีแต่เก่งซะมัน โง่คืนมา พ้ออีเอื้อย อีเอื้อยมึงหิวไข่นะ ปะสู
หลัง
ระวังมันตกเด้อฮะอ้วน แบกเอาสองอันอ้วน
มัน แย่เอาแม่อันหนึ่ง
ล่างล่าง บ่ได้ได้นี่ อ้วนมาหิวปลานี่หิวขนมนี่
แบกอันนึงแล้วก็หิวข้างนึงเออ ไปลงว่าน
ปลาไปหิว
ล่างคือ
ปาเมียไปสองมื้อ เมียจนมันอยากตายบาดนี่ เมียก็ได้
ป้าเราสิถอดขวดเราเถอะ
โอ้ยแมวน้อยกู มันหิว เดี๋ยวลงไปหาข้าวขึ้นมาให้กินก่อน มาแล้ว ย่างคำเมื่อมึงดูผีมันลาดผี นี่ ไปหอดปูน คือจะว่ากูให้มึงเอาสีฟ้าอีกเลยขนม แต่ว่าก็ดีโหลดตัวนี้โนริสาลายนี่โหลดสาลายอันนี้นะ
มันต้องได้เสื้อ
ฮ้ายของหัวพัวมากเลย
แล้วมันลงมาตอนไหน
ในสาระลูกศิษย์นะ
มันจะต้า
ฮะ เกิดได้อยู่หอมผักบัวผักบัวหอม
โอ้ยแม่ห้องใหญ่เรื่องแล้ว
ซื้อโลด
จะไม่เห็นยัง
นี่ยัง
โอ้ ฮานะนะผักบัว
โอ้ผักบัว
เอาออกมาดูนะนักกระตานะมียังแน่ ดังไฟแล้ว
เอามา
ยังบัว
หมูเอาใส่ตู้ไว้เด้อหมูซีดหมูน้ำ
เนี่ยพัวมาเลยนี่ ว่าเราพัว ป้าให้เมียนอนนาผู้เดียว
ผัวก็เราบ่เอาแล้วเราบอกกับกูเรียบร้อยว่าเราสิบ่เอาบักหรั่ง
เอาตัวโหนแทน
เออได้
เอาคิวแทน
เขาตัววาว
ยังบ่ทันเว้ากันละวะ เออแม่นเบิดหั้นแหล้ว เออ
ไอ้หลังบ่เอาก็บ่เป็นหยังไอ้หลัง
สูบ่ต้องมาเว้าแทนมัน เดี๋ยวสิไปตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เนาะไอ้หลัง
เพราะว่า
ใจเสือมึงเนี่ย
ไผสิมาเฮ็ดยามกินนะมึงนะสิเฮ็ดนะ อีน้อยสิมาอยู่นี่กูสินึ่งลูกชิ้นนี่
น้อยแม่ลูกสิลูกชิ้นซีน
บ่แล้วบ่ย่างมาห่อเลย กินหมกกระทันเชย
เจ็ดมาก
สู้ก็อยากไปคือมันบ่
ไม่ต้องสู้
ด่าไปว่าลง ไปเยอะ
ไปซอเก็ตปลาน่ะว่าไอ้อ้วนมึงอย่าย่างซึ่งลึง
ได้
ไปเฮ็ด น่ะ ผัดมา
กี้กับยาเปิดเพลงทุ่มทุ่ม
ผมโลกเปิดบ่เท่า
เอาเขามาไหว้รถตู้มึงไหนเอ่ยโอ้ย กูรำคาญ
เอานอนครับ
โทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันเปิดกว่า
ลูกเป็นคนเปิด เอานอน
เอายังแม่
เพียงขี้โต๊ะไม่เห็นในช่องเปียงว่านี่ก็ใช่
เหมือนเขาดังไฟเบิดละบ่
โอ้ยช่องเปียงมันใหญ่
มันดำๆดอกแม่เอ้ย
เดี๋ยวจะทำการฆ่าไฟนะจ๊ะ
ซอเกตออกแล้วเอาขี่ออก
ขามันก้อนนี่นะ
เอาว่างไว้ ได้ได้ทำไมครับ
ไว้หลังขาแม่
สื่อกับข่าวกับน้ำอีกเอ้ยมึงก็บอกออกไปกินรู้สิหายกูล่างถิ่ม
เอาลงขึ้นอ่ะ
หืม
สร้างหมดเลย
อีแม่ เขาไปง้มเท้ายังก่อนนะคะแม่ อยากเว้ากับผัวบ่ มาแล้วจังเว้า
หาเพียงขี้โต๊ะ
มาแล้วจังเว้า
300,000
เขามีแนวสิเว้ากันอยู่
200,000 213,000
เออจ้ะมามาสิเหรอเก๊
ยาย
จะเก๊
ก็จะมาเฮ็ดสี่ทองอีกเอ้ย นางแถมมาหาได้ ใส่ถ้าพักในอัน ในกระตานะ เบิ่งดูแม่พักในกระตา
นี่ตัวผักบ่ลอย เพียง
แล้วนี่พัก
ช่องเปียงมันใหญ่ว่านี่ ยาเลยแม่จะหาบ่ มีผักหามีนะกระตา
อันนั้นแหละแนวกินสูน่ะไปแล้วก็เฮ็ดกินต้มหยอกต้มยำกิน
ไปบุญหนู
ไปแล้วไปแล้วไปตู้นะตู้นะ
เออก็ไปกินเฮือนมันหั่นแหล้ว มันอยู่บ้านนาบ่อ สุขภาพไปกินกว่า แม่ซอน
แกนอนพอใจนะ
พี่กับเรื่อง ไป
แม่สอนยังบ่ทันเว้ากับผัวใด เพราะว่ายังบ่ทันถึงเวลา เลายังสิเคลียร์กับผัวเลาอยู่ว่า เลาสิถาม เลาสิซอกไซ้ไบ้บิ่น ถ้าฟังเด้อพี่น้อง สิเว้าความกัน
คือว่าคุ้มไปยัง
ถ้าฟัง เป็นหยัง
ตัวละ 300
คือถิ่มให้เมียนอนอยู่คนเดียวสองคืนซ้อน
300แล้ว
สิปาสิเลิกสิฮ้างสิลากันอีหลีบ่ มาติดตามรับชมรับฟังนำกัน สิได้คำตอบแนวใด มารอบนี้สิมาแบบใด สิมาอยู่จั่งใด แยกกันอยู่บ่หรืออยู่นำกันนอนนำกันคือเก่า หรืออะไร อะไรทำไมหั้นเด ก็สิได้รู้ได้ทราบนำกัน ก็ท่าเบิ่งท่าชม
2 โลแล้ว
โตละ2 โล ปลาน่ะ4 โล 200,000 มึงดูพี่น้อง
แต่ว่ามันนาน
ปลาสองโตน่ะ200,000แม่โตละแสน
เหี้ย
สำคัญ
ออกมันเบิดได้เก็ตน่ะเด้อ
ยาอะไรยาเสียศูนย์
แล้วก็ว่างแล้วก็เชิญมึงไปอาบน้ำแหน่
ถึงที่นะ
เออกระตุกแหละ
น้ำบ่มีอาบ แล่นเจิดหั้นเจิดนี้
สำคัญแล้ว แต่ว่ามันสามารถพูดคอ
แม่
โดย
ล้างมือแล้วออกมาได้แล้วจ้ะหั้นนะ
ค่ะ
เนี่ย
หนีจากครัวแม่
แม่จ้างพระจิตก่อนค่ะ
เนี่ย
มาค่ะ
อุ้ยหอนดิ
เฮ้ย เฮ้ย เราก่อนครอบครัว